สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับเชฟก็เสียงดังลุงลังสตังน้อยเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมาพร้อมกับเมนูที่ อร่อยแล้วก็สามารถทุกคนสามารถทำตามได้นะครับผมไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนครับพอดียุ่งปีใหม่นะครับยังไงก็สวัสดีปีใหม่สำหรับพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ผมมีเมนูที่ไม่ยากแล้วก็ทำง่ายๆแล้วก็เป็นกับแกล้มและกับข้าวแล้วก็ใครที่สนใจเรื่องการทำอาหารเทคนิคการทำหรือเคล็ดลับทุกอย่างนะครับผมไม่มีกักไว้นะครับปล่อยแน่นอนทุกคนสามารถทำตามได้นะครับวันนี้ก็มีเมนูง่ายๆนะครับผมมีเนื้อลิปอายนะครับจากประเทศนิวซีแลนด์นะครับวันนี้ผมจะไปทำเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับกับแจ่วรสแซ่บที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็ทำเองที่บ้านได้เลยนะครับตามผมมานะครับวันนี้สูตรเด็ดๆน้ำจิ้มเด็ดๆการย่างแบบง่ายๆนะครับรับรองว่าทุกคนสามารถทำตามได้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับตามผมมานะครับวันนี้แซ่บถึงใจเบียร์สักขวดก็ดีนะครับ <laughs> เอาละครับผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนแรกนะครับของการหมักเนื้อขั้นตอนนี้มีสำคัญอยู่นิดนึงครับคือการทุบเนื้อนะครับ ผมจะใช้ค้อนที่มีลักษณะแบบนี้นะครับบ้านเราอาจจะมีขาย ตามห้างสรรพสินค้านะครับคือมันจะทำให้เวลาทุบเนื้อเนี่ยจะทำให้เนื้อมันแตกออกจากกันนะครับแล้วก็จะทำให้เวลาหมักอะไรเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในเนื้อได้รสชาติที่ดีนะครับเนี่ยครับเวลาทุบก็ทุบอย่างนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ย ไม่ต้องทุบแรงนะครับทุบเบาๆก็ได้นี่ครับเรากลับด้านนะครับอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ หรือใครที่อยู่บ้านนอกหรือที่ไหนที่มันหาค้อนไม่ได้นะครับจะใช้แบบ วิธีง่ายๆก็คือสันมีดนะครับใช้สันมีดตรงนี้ ทุบเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือผมให้วิธีง่ายๆนะครับเนี่ยครับอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับ นี่ครับทุบให้ดู2แบบนะครับวิธีหมักเนื้อนี่ครับ เนี่ยครับเนื้อวัวของประเทศนิวซีแลนด์ค่อนข้างจะนิ่มนะครับ ก็ รสชาติมันก็จะดีกว่าหน่อยนึงนะครับเนี่ยครับหลังจากทุบเนื้อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหมักด้วยน้ำปลานะครับอันนี้เป็นย่างจิ้มแจ่วนะครับน้ำปลานะครับแบรนด์ยี่ห้อนิดนึงเป็นสปอนเซอร์ก็ดีนะครับ หยอดนิดนึงครับนิดเดียว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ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 เนี่ยครับน้ำปลาทาแล้วก็ทานะครับสองด้านเลยนะครับ น้ำปลานิดนึงทา นี่ครับทาสองด้านเลยนะครับ น้ำปลาเสร็จก็เนี่ยครับ คนอนะครับ คนออยู่ในขวดนะครับนี่ครับคนอหรือเขาเรียกว่ารสดีนะครับบ้านเรานี่ ถูนิดนึง นี่ครับหมักแค่นี้ก็พอครับ นี่ ขนอจุ๊บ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 นิดนึงครับไม่ต้องเยอะนะครับ หมัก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 ถูถูถูลูบลูบลูบไว้ นี่แหละครับ เนี่ยแหละครับใส่จานนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราทำหมักเนื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับในระหว่างที่เรารอ5 นาทีหรือใครมีเวลาก็หมักได้ถึงครึ่งชั่วโมงหรือ15 นาทีก็ได้นะครับถ้าใครมีเวลานะครับ แต่ว่าในเวลากระชั้นชิดเพื่อนฝูงบอกว่าหิวแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับสามารถ5 นาทีสามารถย่างได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราต้องมาทำน้ำจิ้มก่อนนะครับสูตรเด็ดนะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ ก็ มีนะครับน้ำปลานะครับ เหมือนเดิมครับ ตวงก่อนก็ได้ครับน้ำปลา1 ช้อนโต๊ะนะครับ2 ช้อนโต๊ะ นี่ครับ2 ช้อนก็พอครับสำหรับคนที่ อยากไม่ต้องการน้ำจิ้มแจ่วเยอะนะครับ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะครับ มะนาวก็จะบีบใส่ ช้อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เทลงก็ได้อย่างนี้ครับนี่ครับเราจะได้รู้ว่าปริมาณเราจะควรใส่เท่าไหร่ถ้าน้ำปลา2เนี่ย น้ำมะนาวประมาณเกือบ3นะครับ อยู่ที่ว่ามะนาวเปรี้ยวขนาดไหนด้วย อย่าลืมชิมก่อนไว้ก็ดีนะครับ นี่ครับมะนาว2ผมจะใส่มะนาวประมาณ2 ช้อนขึ้นนะครับ2 ช้อนนะครับมะนาว2 ช้อนก่อนครับผม ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับอีกครึ่งหนึ่งผมจะเป็นน้ำมะขามนะครับน้ำมะขามยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะครับถ้าเป็นสปอนเซอร์ผมหน่อยก็ดีครับน้ำมะขามเนี่ยประมาณ เกือบช้อนหนึ่งครับ นี่ครับน้ำมะขามนิดนึงให้มันนัวนะครับ พอหลังจากใส่มะขามเสร็จ ต่อไปก็นี่แหละครับ ผงอร่อยครับ <laughs> ผงอร่อยครับนิดนึงนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับผมใส่ไปนิดนึงครับผงอร่อยครับผงอร่อย คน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 ครับเนี่ยนะครับ น้ำจิ้มแจ่วครับ ปึ๊บปึ๊บ มาแล้วครับ ต่อไปนะครับพอคนน้ำปลาน้ำมะขามน้ำมะนาวให้มันเข้ากันได้ที่แล้วครับต่อไปเราก็เริ่ม ใส่ เนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นพริกป่นนะครับมีพริกป่น เนี่ยครับ ใส่พริกป่น โป๊ะนิดนึงแล้วแต่เผ็ดอ่ะช้อนหนึ่งเลยอ่ะให้ช้อนหนึ่งช้อนเนี่ยช้อนชานะครับประมาณช้อนชา ช้อนหนึ่งอันนี้คือชอบเผ็ดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นผักนะครับผักก็มีต้นหอมนะครับ ใส่นิดนึง แล้วแต่มีไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับนิดนึง หั่นจุ๊บๆใส่เหยาะโป๊ะนิดนึง สาระแหน่ครับผักสาระแหน่ เนี่ยครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับจะไม่ต้องจิ้มกับเนื้อก็ได้ครับจิ้มกับอะไรก็ได้ ง่ายๆครับ จิ้มแจ่วครับเสร็จแล้วนะครับ ใบมะกรูดครับจึ๊บ ฝอยนิดนึง นี่ครับแซ่บรับรองว่าแซ่บ ฝอยนิดนึงปึ๊บเนี่ยครับ ใบมะกรูดฝอยนะครับนิดนึง หอมแดงครับ นี่ครับหอมแดงโอ้โหใช้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยครับ หอมแดงครับ เรามันง่ายๆครับ หั่นปึ๊บ คือหอมแดงเนี่ยผมอยากเน้นละเอียดนิดนึง นะครับใส่นิดนึงอย่างละนิดๆครับไม่ต้องเยอะ แต่ผมจะหั่นละเอียดนิดนึง มันจะได้เวลาจิ้มมันจะไม่เป็นเส้นนะครับนี่ครับนิดนึงนิดนึงนี่ครับหอมแดงปึ๊บ คนนะครับปึ๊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 บ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับก่อนที่ใส่ข้าวคั่ว แซ่บได้ใจครับ พอได้รสชาติอะไรดีแล้ว ถึงตบข้าวคั่วสุดท้ายนะครับข้าวคั่ว โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ เนี่ยครับช้อนหนึ่งคนครับ นี่ครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับ คนคักคักครับคนแซ่บๆครับ นี่ครับโอ้โหเสร็จแล้วครับตอนนี้น้ำจิ้มแจ่วเราเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเราจะเป็นการย่างเนื้อนะครับเนี่ยครับอย่าลืมนะครับจำสูตรให้ได้นะครับทำตามขั้นตอนนี้รับรองว่าน้ำจิ้มแจ่วของคุณเนี่ยรสชาติดีแน่นอนครับ ทำนี้เลยนะครับก็ พอกระทะร้อนน้ำมันร้อนทุกอย่างพร้อมก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี้ครับ เนี่ยครับ เอาละครับ เทคนิคการรู้ว่าเนื้อเนี่ยย่างสุกขนาดไหนนะครับถ้าเรากดแล้วมันยังยุบอย่างนี้เหมือนคลิปที่แล้วนะครับที่ผมบอกนะครับยุบลงอย่างนี้แสดงว่าเนื้อยังดิบนะครับข้างในยังเป็นเลือดอยู่เนี่ยครับยุบลงอย่างนี้นะครับ ถ้าคนสามารถจับร้อนได้กดดูก็จะรู้ว่ามันนิ่มข้างในนะครับเนี่ยครับกดแล้วยุบลง เห็นชัดๆแล้วครับยุบลงอย่างนี้แล้วเห็นรอยนิ้วผมไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างนี้คือยังดิบข้างในยังเป็นดิบอยู่แต่สำหรับคนชอบกินดิบก็อย่างนี้เลยครับแซ่บ กินได้เลยนะครับเนี่ยถ้าคุณชอบดิบนะครับแต่ผมก็จะเอาแบบสุกกลางๆแล้วกันไม่เอาดิบมากแล้วครับ เนี่ยครับ เอาละครับเนื้อที่ย่างเสร็จมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับต่อไปผมจะมาเช็คว่าเนื้อย่างเนี่ยสุกขนาดไหนแล้วนะครับวิธีเช็คก็เหมือนเดิมนะครับกดลงไปอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเริ่มแน่นละแล้วก็ จะมีเลือดซึมออกมานิดๆละ ไม่ใช่เลือดก็ไม่ใช่เลือดหรอกครับเป็นน้ำเป็นเศษเนื้อมาเลยแหละครับเนี่ยครับ อันนี้คือสุกแบบว่ามีเดียมแรนะครับ ก็แบบว่ามีเลือดนิดๆสุกหน่อยๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเริ่มแน่นเนื้อจะแน่นจะเริ่มแน่นขึ้น พอเป็นอย่างนี้นะครับถ้าจะเอาสุกถึงมีเดียมก็คือสุกแบบกลางๆเนี่ยเร่งไฟขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่สีก็จะเริ่มสวย เนี่ยครับ แต่ผมว่าสุกขนาดนี้กำลังดีนะครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยให้สุกไปมากกว่านี้เนื้อก็จะแข็งนิดนึง แต่ว่าแล้วแต่คนชอบแหละครับ ชอบสุกแบบไหนบางคนก็ชอบสุกไปเลยเนี่ยครับ สุกไปเลยก็ได้ ก็ย่างนานอีกนิดนึง นะครับ ถ้าเนื้อที่สุกไปเลยนะครับ สุกแล้วนะครับ กดอย่างนี้มันจะแข็งมาก มันจะไม่ยุบนะครับ นี่มันยังยุบหน่อยนึงนะฮะสังเกตดูนะครับ นะครับ ยุบหน่อยนึงนะครับ ยุบหน่อยนึงครับ แล้วก็มีน้ำเขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆเลือดนะครับออกมานิดนึง นะครับ อันนี้คือแบบว่ายังมีเดียมอยู่นะครับ นะครับผมว่าแค่นี้ครับอร่อยกำลังหวานนะครับ ต่อไปตามผมมานะครับ ผมจะหั่นแล้วก็ชิมนะครับรับรองว่าน้ำลายสอนะครับ เบียร์สักขวดนึง มีเดียมนะครับมีเดียมภาษาอังกฤษเรียกมีเดียมแต่ว่าบ้านเราก็สุกมาห้ามมาห้ามนะคนเหนือ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราก็สุกแบบพอดีกลางๆนะครับ นี่ครับเห็นไหม มันจะไม่มีเลือด เยอะแล้วก็ยังข้างในไม่แดงมาก อย่างนี้แหละครับผมว่าพอดีกินนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ลงในจานนะครับ โอ้โหสวยงามครับ เสีย เสียเลยครับอย่างนี้นะครับ ส่วนน้ำจิ้มนะครับวางข้างอย่างนี้เลยครับ นี่ หรือใครจะราดลงก็ได้นะครับแต่น้ำจิ้มผมจะข้นนิดนึงนะครับ สังเกตนะครับ ข้นนิดนึงอย่างเงี้ยแหละครับ เวลาเนื้อเราลงไปเนี่ย มันจะติดกับเนื้อขึ้นมาแบบพอดีเลย เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมกับเมนูเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับ โอ้โห รสชาติกลิ่นหอมตลบอบอวน จนผมแทบจะอดใจจะหยุดจะอดใจไม่ไหวนะครับโอ้อยากได้เบียร์สักขวดมากเลยครับเนี่ยครับจะชิมแบบสดๆให้พี่ๆน้องๆทางบ้านได้ดูนะครับ ว่า มันแซ่บขนาดไหนนะครับ แต่อยากให้ได้รสชาติผ่านกล้องเลยนะครับ เนี่ยครับเนี่ยครับโอ้โหจิ้มนะครับ อุ้ยอ่ะ อร่อยจริงๆครับ รับรองว่าใครที่ทำตามสูตรนี้นะครับ ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่เริ่มเนี่ย รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับทำให้เพื่อนทำให้พี่ทำให้น้องกินเนี่ยไม่มีขายหน้านะครับ เอาละครับเรียบร้อยนะครับ เมนูเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับ ยังไงก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ กับ Kor Latlam นะครับกับรายการสุขขำครัวนะครับกับและมีอีกรายการหนึ่งชื่อรายการปลาสูเอวนะครับ รับรองว่าทุกท่านที่ติดตามไม่มีผิดหวังนะครับ สูตรอาหารทุกอย่างผมไม่มีกั้นไม่มีกักไว้นะครับ รับรองว่าทุกคนสามารถทำตามแล้วก็ทำให้เพื่อนให้พี่ให้น้องกินแบบไม่อายได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ให้ติดตามกันมายังไงก็อย่าลืมกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับ EP หน้ากับเชฟก็เสียงดังลุงหลังสตางค์น้อยกับรายการสุขขำครัวนะครับ เจอกันใหม่นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ